เป็นใดอ้าย ดีบ่
โอ้ย บักฟื้นขึ้นชีพ บักตาเดียวฟื้นแล้ว เฮ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้อ้ายจังสิมีหม่องไปหม่องมา สิไปลงไสเนาะกูบาดนี้ โอ้ย เป็นจังไดมาจังไดเนาะชีวิตกูนี่ เมียก็หนี ผีก็เห็น เอ็นก็อ่อน นอนบ่หลับ ตับก็เหงา เศร้ากว่าคน มนต์บ่มี โอ้ย นายนายนาย โอ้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 ย ใจอายสิขาด เจ็บคักขนาดจนบ่อยากพอ
สวัสดีจ้าอ้าย
เอา เอานั่งก่อนนั่งก่อน
จ้า นั่งได้บ่จ้า
ได้
โอเค
เฮ้ย ไปหยังเนาะ
อ้ายอยู่ผู้เดียวบ่จ้า
อยู่ผู้เดียว
มาขายของจ้า
ขายของ
จ้า
โอ้ยเจ้านี่จะแม่นขายเก่งเนาะ
อ้ายซื้อของซื้อน้องแหน่
มื้อนั้นก็ขายอันนั้นมื้อนี้ก็ขายอันนี้มื้อนี้ขายหยัง
ขายกาแฟจ้า
กาแฟ
จ้า
กาแฟหยังล่ะบาดนี้
กาแฟแบบ ของผู้ชายไหมจ้ะ
ฮะ กาแฟของผู้ชาย
จ้า
ดีบ่
ดีจ้า
แม่นบ่ นี่บ่ กาแฟหยังก็ซื้อมานี่
กาแฟมีชัยจ้า
กาแฟมีไส้
จ้า
ได้ยินแต่เขาโฆษณาในวิทยุ นี่บ่
แม่น
กินแล้ว
กินแล้ว
แม่นเลย
แม่นเลย <laughs> ลองบ่
โอ้ย กะอยากได้อยู่อยากกินอยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นจังซี่แหม เมียอ้ายบ่อยู่ เมียอ้ายหนีแล้ว
แม่นบ่
โสดบ่มีหม่องไปหม่องมาดอกกินแล้วหามัน เป็นจังซั่นจังซี่ขึ้นมากิเดกระดามาจักสิไปจังไหนมาจังไดเนาะ
อ้ายบ่เป็นหยังดอก ถ้าบ่มีหม้องลงอีหลีหั้นน่ะก็ลองกินเบิ่งก่อน
คันบ่มีหม่องลงอีหลีแต่ว่าให้กินเบิ่งก่อน
จ้า ลองเบิ่งก่อน ถ้ามันดีอีหลีก็ค่อยว่ากัน
มันมีหยังแอบแฝงบ่เนาะคือว่าให้กินเบิ่งก่อนเนาะ กินแล้ว คันอ้าย หามันเป็นคือเขาโฆษณาแหละ มันสิบ่ แล่นลงทงลงทาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นบ่
อืม เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
บ่
จ้า
เอ้
ลองเบิ่ง
ย โอ้ยกาแฟก็นุ่มส่ำนี้คนสินุ่มส่ำใด
เชื่อน้องโลด รับรองบ่มีผิดหวัง กาแฟมีชัย
กาแฟมีไส้
จ้า
กินแล้ว ติลิติลิติลิติน ว้ายหอม กาแฟมีไส้ ของศูนย์สมุนไพรเอาโซก กูกับเฮาก็พ่อนี่ละ
เป็นใดอ้าย ดีบ่
โอ้ย บักฟื้นขึ้นชีพ บักตาเดียวฟื้นแล้ว เฮ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้อ้ายจังสิมีหม่องไปหม่องมา สิไปลงใส่นอกกูบาดนี้ อีละ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้มันฟื้นล่ะ มันฟื้นขึ้นชีพแล้ว สิเฮ็ดจังได กาแฟน่ะจักบาท
ค่ากาแฟมีชัยหนูบ่เอาแล้วจ้า
บ่เอาให้กินฟรี
จ้า จ้า ให้กินฟรีแต่หนูสิขอค่าน้ำมันรถซื่อซื่อจ้า
อือ โอ้ค่าน้ำมันรถซื้ออุ้ยมาดีแท้
จ้า
แจ็คร้อยเนาะ
ห้าพันจ้า
ห้าพัน
จ้า
ป๊าดห้าพัน ห้าก็หาวะกูอยู่บ่ได้แล้ว ใช่ล่ะให้โอนหรือให้จังไหน
สแกนจ้า
สแกน
จ้า
ใส่ละมองสแกน
หม้องนี้จ้า
นี่บ่
จ้า
คิวอาร์โค้ดมาขาวแท้ โอ้โห เฮ้ยปะสแกนกับสแกนตัวปะ
จ้า
ไปซ้าย
ฮะ ฮะ
มายัง
ไปสแกน
สแกนนี่ยัง
สแกนค่ากาแฟให้เพิ่น
เจ้าก็เป็นจังซี่ไอ้เคย เอ้ยบ่อยู่จักมือนี่เจ้าเป็นจังซี่พุ่นว่าเจ้าอวยปานนั้นพุ่นว่าเฮ้อ
อวย
ก็อวยน่ะเนาะเห็นบอกผู้สาวมาขายกาแฟคือชวนเขาไปหั่น
บ่สิไปจ่ายเงินเขา
จ่ายเงินจ่ายอยู่หม่องนี้ก็ได้คือไปจ่ายอยู่ห้องถามนี่
มอง มองนี่บ่มี ไวไฟ จ่ายบ่ได้
บ่มี ไวไฟ อยู่ไหน ไวไฟ น่ะมันเสื่อมได้หลายอยู่โอ้ยจังแม่นเนาะเจ้าก็ได้
นี่ล่ะ
มาไอ้เขยลุก
เฮ้ย
ลุก
ไปหยังลุกไปใส่
ลุก เออสิพาไปสแกนดอกลุกมา
เออสแกนใส่
เออ สแกนมองนี่แหละ มองนี่นี่นะไอ้เขยมองนี่ก็ใหญ่คือกันได้สแกนน่ะไป
มึงคือใหญ่มึงกักเนาะโอ้ย